ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ชอนให้เกียรติมา เปิดซิงนะคะ
อ๋อ ขออนุญาตรับดอกไม้ได้ไหม
จากบรรดา ชัชนี
ขออนุญาต
เชิญ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แฟนคลับเขาหน้าตาดีดีกันนะ เอาหมอนให้อ่ะ
ผมว่า พี่ ครับ
ไฮโซ น้องคะ หมอนเนี่ยอย่าเป็นมีรูปเขาควรจะเป็นรูปเรา และถ่ายจากนี่ถึงนี่ อึมอึม แล้วพิมพ์แล้วให้เขา ไปไปพิมพ์หมอนรูปคุณ
ใช่ครับ
คุณก็ส่องกระจกเห็นคุณอยู่แล้วทุกวัน
มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่แม่ผมเอาไปนอนเวลาหมาผมป่วยนอนทับหน้าตัวผมเองครับเพราะแกเบื่อหน้าผมแล้วนะ
อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ครั้งแรกครับครั้งแรกก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณ A-Time Showbiz นะครับพี่ชอตนะครับพี่เอสขอบคุณ Backstage ข้างหลังที่คอยจับมือผมอยู่เสมอ ขอบคุณผู้ซื้อบัตรทุกท่านนะครับและขอบคุณที่สุดนะครับผมจะมาไม่ได้ถ้าไม่มี พี่นะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครั้งครั้งแรกเลยหลายๆคนเขา เขาจะสงสัยว่า ชอนเป็นนักแสดงอ่ะชอนจะร้องเพลงได้ไหม ถามดิฉันอย่างเงี้ย ชอนไม่ต้องร้องหรอก ชอนแค่ทำให้พี่ร้อง ร้องร้องให้ถึงจบ
ครับ
ร้องร้องให้ถึงจบอะ
หมายถึงว่าทำให้พี่ร้อง
ทำให้พี่ร้องดีๆจนจบคอนเสิร์ต
อ่า
อยู่เป็นกำลังใจคุณคิดว่าอะไรเหรอ พ่อแม่เขามานะคะ วันนี้มาที่บ้านมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีผสมปนเปกันมานะครับก็ ก็นี่นะครับหลายคนอาจจะงงนะครับว่าไอ้เด็กหน้าแขกนี่มารู้จักพี่คิมได้ยังไงนะครับ คือเท้าความนิดนึงคือผมได้มีโอกาสครับ ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับแก นะครับ
กับแก
ร่วมงาน
เรียกแม่ก็เลยได้ เรียกแม่เลยก็ได้ ถ้าเรียกแกเนี่ยหมดหนทางมาก คือถ้าเป็นยางรถอะก็โดนเจาะ เรียกว่าอะไรพี่สอนให้เรียกว่าอะไรชอนเป็นเด็กอย่าดื้อท่านท่าน
ร่วมงาน ท่าน พี่ ร่วมงานกับพี่
เขาเขา
เขา
เขา ไอ้พูดหน่อยดิพูดหน่อยพูดหน่อย
เขา ได้มีโอกาสร่วมงานกับเขา
เออ
ครับ
เดี๋ยวฟังแล้วเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยทำให้พี่ร้องได้แล้ว
นั่นแหละครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกันในเรื่องมุมมองความรักของงานที่แลกเปลี่ยนมุมมองของความรักระหว่างวัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ <laughs> คือเป็นประสบการณ์ของแต่ละเพศละกันนะครับ
ฮะ
เอ่อเป็นเป็นเรื่องราวประสบการณ์
คุณคะ
<laughs> นั่นแหละครับ ครั้งแรกที่ผมเจอพี่ผมค่อนข้างจะประหม่า
ค่ะ
ทุกคนคงรู้จัก เขาใน
ว่าเราสอนง่ายแล้วเราอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้ออย่าทำแข็งตัว
ใน
อย่าทำตัวแข็ง
ครับในฐานะนักร้องคุณภาพนะครับแล้ว
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพี่คงไม่น่าจะคุ้นเคยกับผมสักเท่าไหร่แต่พอเราพูดคุยกัน
พี่คุ้นนะ พี่เป็นคนคุณเป็นคนง่ายพี่เข้าคนง่ายพี่เป็นคนอาจจะแบบว่าร้องเพลงคล่อมจังหวะแต่ว่าถ้าพี่อยู่กับคนแล้วพี่เข้าง่าย
เราค่อนข้างรับส่งกันดี
เข้ากันง่ายรับส่งกันดี
ครับผมก็ นั่นแหละครับการคุยถูกคอในวันนั้นนะครับส่งผลให้ให้เรามีวันนี้นะครับเพราะว่า ก็เราคุยกันถูกคอครับแล้วก็ แก
อันหน่อยอีกหน่อยเราจะคุยกันเข้าขากว่านี้
ใช่ครับเราเราเริ่ม
ตอนนี้เราเริ่มจากถูกคอก่อนแล้วเราจะค่อยเข้าขากันไปเรื่อยๆ
ครับ ก็ ก็เป็น
ชอนคะ
<coughs> ครับ
ชอนก็พูดอย่างนี้
ครับ
ชอนนี่ได้รับฉายา สามีแห่งชาติคุณรู้ไหมคนแรกในประเทศไทย จะกรี๊ดใช่ไหม สามสี่ เอาใหม่
ครับ
ชอนได้รับฉายาสามีแห่งชาติ เสียงไกลๆดิฉันได้รับฉายาดีว่าสาธารณะ สมัยนี้แล้ว
ครับ
อยากมีตัวตนต้องเอานมแลกไลค์เห็นไหม อีการกันใหญ่
ผมควรจะต้องลองบ้าง
น้องต้องเข้าใจ
<laughs> ครับ
สามีแห่งชาติเจอกับดีว่าสาธารณะ อยากจะบอกแฟนคลับของชอนทุกๆคนว่า พวกเธอหมดหวัง เขาจะกลายเป็นสามีส่วนบุคคล จากนี้ไปทำไมเงียบ แน่จึงเถียงฉัน คว้างของมาสิฉันจะได้กระโดดงับ ล้อเล่นนะคะเพราะว่าน้องชอนน่ารักมากๆเลยและชอนบอกว่า
ครับ
ชอนครั้งแรกเลยที่ดิฉันเจอชอนเราไม่ได้เจอไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านั้นไม่ว่าเขาจะเล่าอะไรดิฉันก็บอกจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้จนไป เหมือนกับคุยในงานงานหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแต่แฟนคลับของเขาทั้งนั้นหรอก ดิฉันก็เห่าไป แล้วรู้สึกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ทำไมเขาเข้าใจคนอายุแบบเหมือนเราไม่ได้คุยกับเด็กแต่เราคุยกับผู้ชายเราเป็นผู้หญิงคุยกับผู้ชาย เข้าใจไหมว่าเราไม่อยากสนใจว่าเราอายุเท่าไหร่เราแค่เวลาเราเจอหน้าผู้ชายเราอยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงและเขาเป็นผู้ชาย อย่ามานับญาติกับกู เรียกป้าเรียกพี่เรียกแม่รำคาญ เป็นผู้หญิงเข้าใจปะ เอาโครโมโซมมาคุยกัน จะเกิดการถ่ายทอดทาง ดี เอ็น เอ หรือไม่ แล้วแต่ใครจะลุ้น
ครับ
ก็รู้สึกว่าน้องน่ารักมากจนจนแบบ ทีมงานบอกว่าเอาใครดีล่ะอะไรเงี้ยเพราะคนแรกที่เป็นสามีแห่งชาติก็ เป็นผัวของดิฉันมานานแล้ว ก้องสหรัฐ ซึ่งดิฉันก็ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วว่า ขอไปแอลเด็กนิดนึง พี่ก้องก็บอกว่าแล้วแต่มึงเหอะ แล้วก็เลยได้คุยได้ใกล้ชิดกับชอน มีความลับหนึ่งจะบอกให้ฟังดิฉันชอบเขามากเลยชอบผู้ชายแบบนี้ทำไมกูไม่เจอแบบ เขาบอกให้ดิฉันฟังทำเหมือนเขาไม่อยู่ เขาเล่าให้ดิฉันฟังว่าเมื่อตอนที่เขาเมื่อก่อนนี้เขาเขายังเด็กๆอยู่เขามีแฟนอายุมากกว่าแปดปี เขาอายุยี่สิบผู้หญิงอายุยี่สิบแปดแม่รู้ยัง
ผมคิดว่าน่าจะรู้วันนี้แหละครับ
แม่รู้ยังคะ แล้วเขาบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยด้วยความที่เขาโตมากับแม่โตมากับพี่สาวคุณพลอย
ครับ
ทำให้เขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนรู้ว่าเวลาผู้หญิงเหวี่ยงเป็นไง
ครับ
เคยซื้อผ้าอนามัยผู้หญิงป่ะ
เคยเคยครับ
ฉันชอบมากเลยผู้ชายที่วิ่งไปซื้อผ้าอนามัยผู้หญิงอะ <laughs> ไปซื้ออย่างอื่นมาด้วยอะ
พี่เชื่อผมเถอะ
รับเพิ่มไหมคะ ซาลาเปาหิว
คือ
ช่วงนั้นจะกินเก่ง คือ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนมากผมอะ มีแฟนอายุมากกว่าผมนับเลยนะว่าก่อนวันนั้นของเดือนของผู้หญิงคนนั้นน่ะ ช่วงไหนผมจดเลยนะแล้วบอก เธอจะนับเหรอ นับก่อนกับหลังเหรอ เขาบอกไม่ใช่ ไม่ใช่เขาพูดหน้าตาเฉยบอกกินข้าวไปเขาก็ก้มหน้าก้มตาคุยไปเขาบอกไม่ใช่ครับผมว่าผู้หญิงก่อนวันนั้นของเดือนก่อนที่ผู้หญิงเราจะมีเมนมีรอบเดือนผู้หญิงจะหงุดหงิดง่ายมากเขาจะซื้อช็อกโกแลตให้กิน ชอน พี่ไม่ได้ขออะไรเยอะขนาดนั้นหรอกช็อกโกแลตอะทีมันก็หายากน้ำตาลปึกในครัวมีไหม พี่ว่าเอาน้ำตาลปึกหรือทองหยอดป้อนพี่ก็ได้ พี่จะได้ดุเฝ้าบ้านได้ดีวันอังคารนะให้พี่กิน คือ ต้องคุยกับชอนนิดนึงว่า
ครับ
เวลาเลือกผู้หญิงอายุสำคัญไหมถ้าเกิดผู้หญิงอายุมากกว่า มากกว่าแค่ไหนวะ แม่เขาอยู่อ่ะทำไมให้แม่มา
อ่า
ไม่ว่าอะไร
อายุผมไม่ค่อยเกี่ยงครับ
น้ำหนักอะ เงื่อนไขเยอะ น้ำหนัก
คือผมผมเป็นคนอะไรเปิดเขาเรียกว่าเปิดกว้าง
เอาลิ้นพันกันแล้ว
เปิด
โกหกนะเธอ
เปิดกว้างครับคือชอบชอบคนที่ความคิดหรือว่าบุคลิกของเขาคือไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงถ้าคนมันชอบมันก็จะชอบ อืมผมว่างั้น
โอ๊ะ ไม่ได้คิดอะไรแค่รู้สึกเฉยๆ เขาเป็นผู้ชายที่ นอกเหนือจากเป็นคนที่ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกผู้หญิงเพราะว่าโตมากับคุณแม่โตมากับคุณพลอยแล้วเนี่ยนะคะพี่สาวแล้วเนี่ย เขา ก็ยังเป็นผู้ชายที่ชอบอ่านหนังสือมีความคิดที่ดีดิฉันชอบมากผู้ชายอ่านหนังสือ มีรูปเยอะไหมในหนังสือ
ไม่ไม่
คือคือพี่ผู้ชายที่พี่เคยเจอมาไม่ค่อยดูรูปเอ้ยไม่ค่อยดูตัวหนังสือดูแต่รูป
ดูแต่รูปน่าอันนั้นน่าจะเป็นหนังสืออีกแบบ
และเป็นผู้ชายที่หนักไปในเรื่องของการตีความ แต่น้องตีความจากตัวหนังสือไม่ได้ตีความจากลักษณะทางอนาโตมี
ครับอนาโตมีน่าจะดูแยกกันต่างหากนะครับหนังสือก็อ่านเข้าไป
แล้วก็ชอบอ่านหนังสือ
ใช่ครับ
แล้วก็เขียนหนังสือเองด้วย
ใช่ครับ
เขียนหนังสือเรื่องชื่อ
The Present Perfect ครับเพราะวันนี้ดีสุดแล้ว ครับ
อะไรนะ
The Present Perfect ครับ
The Present
Perfect
Perfect
เพราะวันนี้ดี สุดแล้ว
That's mean me เพราะคนนี้ดีที่สุดแล้ว
เพราะวันนี้ดีสุดแล้ว
The Present Perfect
ใช่ครับ
เพราะวันนี้
ดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้ว
สองร้อยสามสิบห้าบาทนะครับเดินไปตาม บี ที เอส บอกได้เลย
มันเกี่ยวกับอะไร
Present Perfect ถ้าแยกคำเราจะรู้สึกว่า present แปลว่าของขวัญ perfect แปลว่าดีที่สุดถ้าเราจะแปลอย่างนั้นก็ได้ว่าของขวัญที่ดีที่สุดแต่ถ้าผมเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้นะครับกว่าพันคน เคยต้องเรียนเทนภาษาอังกฤษ present perfect ทุกคนเคยต้องอาจารย์ก็ต้องบอกว่า
ตกกูตก
นี่ไม่เดี๋ยวผมจะสอนให้ฟังไง present perfect ก็คือ
ถึงถึงเนื้อถึงตัวแล้วเรานะ ไม่ดีนะนิสัยไม่ดีนะเรา
<laughs> มันก็คือการกระทำที่ส่งผลถึงอนาคตนะครับปัจจุบันส่งผลถึงอนาคตก็คือผมจะบอกว่าวันนี้ดีที่สุดแล้วเพราะถ้าคุณทำวันนี้ดี พรุ่งนี้มันก็ยังมีอีก
จริงเหรอ ดิฉันชอบแกล้งแฟนคลับเขาเป็นไงทำอะไรฉันได้ พี่ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นพี่แค่แสดงให้มันสนุกไปเฉยๆ
ครับ
หนังสือมีขายตามที่
ใช่ครับตามร้านค้าหนังสือทั่วไปนะครับก็หักรายได้ช่วยเหลือสุนัขจรจัดกับสร้างโบสถ์นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ ใจดีจังเลยอ่ะ ใจดีจังเลยอ่ะ
เออ
คราวหน้าทำหนังสือแล้วบริจาคให้ผู้หญิงรอบจัดอย่างพี่บ้าง สุนัขจรจัดคนก็ช่วยเยอะแล้วขอให้ผู้หญิงรอบจัดบ้าง
ครับ
ถามจริงอะจอน
ครับ
ชอน ชื่อเขาเขียนยากมากเลยฉันชอบเขียนชออะชอออ่างนอนหนู
นอนหนูครับ
เพราะว่าเขียนยากทำอย่างอื่นยากกว่านี้ไหม
แล้วแต่ท่าครับ
แม่อยู่นะนิสัยไม่ดีนะเรา
<laughs>
แม่คะน้องก็พูดไปเล่นๆเป็นการแสดงเฉยลับหลังนี่มันมากกว่านี้อีกค่ะ
ครับ
ผู้หญิงแบบไหนเวลาผู้หญิงผู้ชอบผู้หญิงแบบไหนเอออ่ะบอกก่อน ไม่กล้ามองหน้า
ยี่สิบเจ็ดปีผมเพิ่ง ค้นพบคำตอบนะว่าผมแพ้ทางแบบคุณพลอย คุณพลอยพี่สาวผม
โอ้กูก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ไม่
คุณพลอยสวยมากอ่ะตาแบ๊วเลยอ่ะ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
จะกับพี่
คุณคิดว่าผู้หญิงทั้งโลกจะสวยขนาดนั้นเหรอ
ไม่คือหน้าตาเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าผมชอบความคิดกับอุปนิสัยเขา
แล้วความคิดเป็นยังไงผู้หญิงอ่าถ้าไม่เอาหน้าแบบนี้เอาความคิด
คุณพลอยสามารถอยู่ด้วยตัวของเขาเองได้อย่างมีความสุขนะ
ฉันก็อยู่ได้ฉันอยู่มาสิบปีแล้ว ต่อค่ะ
ครับแล้วก็
ขึ้นเร็วมาก
คุณพลอยก็เป็น
ฮอร์โมนพี่หมดช่วย ร้อนร้อนวูบวาบมาก
แล้วก็คุณพลอยเขาเป็นคนที่ ชัดเจนทางความรู้สึกการกระทำแล้วเขาก็เป็นคนที่คิดถึง
พี่ก็ชัดเจน
โอเคครับผมว่าเราเข้าประเด็นเดี๋ยววันคืนนี้เสร็จคอนเสิร์ตผมโทรหาพี่เลยแล้วกัน
กูขอเบอร์โทรศัพท์เขานานแล้ว เขาให้กูโทรหาผู้จัดการตลอด
<laughs> ครับ
ผู้หญิงแบบไหนที่เวลาเวลาจีบจีบชอนแล้วชอนบอกว่ากลัวถ้าจีบแบบนี้ฉันกลัว
จีบกลัวที่สุดก็คือจีบแบบที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ครับ
พี่เสียใจนะชอน
เราเล่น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 
โอ้โหมีคลึงด้วยเดี๋ยวจะขึ้นเยอะกว่านี้ก่อน
ผมขอเล่าเรื่องหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับไม่รบกวนสองนาทีหลายคนเนี่ยผมอยากเล่ามุมที่ผมมีต่อพี่นะครับ
ค่ะ
ในบรรดานักร้องแขกรับเชิญที่คุณเห็นทั้งหมดรวมถึงคนในอนาคตที่กำลังจะออกมาคือพี่ออฟปองศักดิ์ ทุกคนร้องดีหมดนะครับ ผมไม่เคยร้องเพลงตามงานอีเวนต์ไม่ว่าจะจ้างเท่าไหร่นะครับเพราะผมกลัวแฟนคลับผมหาย นะครับ ผม ไม่เคยร้องเพลงให้ผู้ปกครองฟังนะครับ มีแค่สองเพลงในชีวิตก็คือ Let It Go ของหลานผมจาก Frozen นะครับกับ Happy Birthday นะครับ แต่ว่าผมก็ประหม่าครับ วินาทีแรกที่เข้าไปห้องซ้อมที่เป็นตู้กระจกแล้วมีวงบิ๊กเอาไปไหนเอาไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยววินาทีที่เข้าห้องซ้อมมีตู้กระจก
ใช่
แล้วพี่ติดเบอร์ตองอยู่
ไม่ใช่ เป็นเป็นวง band เขาเรียกว่า big band คือข้างหลังนี้นะครับ
Band ค่ะเป็น extra band
เป็น extra band นะครับทุกคนกดคีย์เนี่ยไล่หาคีย์ให้ผมกันใหญ่เลยว่าน้องคือคีย์อะไรนะครับแต่ทุกคนน่ารักมากโดยเฉพาะพี่คิมเดินมาแตะไหล่ผมปักปัก พูดว่า ร้องเพลงเพี้ยนไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าจะร้องให้ร้องจากความรู้สึก แค่นั้นจบ ร้องคุณอยากร้องให้ใครฟังคุณตั้งใจร้องแล้วผมก็รู้สึกว่า ทุกครั้งครับผม ไม่เคยเห็นพี่คิมกลับก่อนแกก็จะนั่งรอข้างหน้าบ้าง
ฉันเฝ้าเธอ
ใช่ มันเป็นความรู้สึกที่ประทับใจผมผมอยากจะบอกทุกคนในงานนี้ว่าคุณรักคนไม่ผิดหรอกที่คุณจะรักคนนี้ผม ผมอยู่มาแค่หนึ่งเดือน ซ้อมวันละสี่ถึงหกชั่วโมง ผมซ้อมไม่ถึงสองครั้งผมรักพี่เขาเลยนะครับ
รักแบบไหน อย่าพูดให้พี่เสียใจ
ก็พี่เป็นหนึ่งในบุคคลที่ผมคงต้องโทรไปอวยพรวันเกิดทุกปีไปแล้ว
ฌอนจินดาโชติค่ะ ฝากเวทีไว้กับฌอนเขามีอะไรพิเศษจะบอกพวกคุณอีก
ครับ thank you พี่